สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Ultra Soul Let's Talk กันอีกครั้งแล้วนะครับผม ก็จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยนะฮะผมกะว่าจะอัพคลิปในส่วนของชินอุลตร้าแมนนะคุยกับตัวอย่างของชินอุลตร้าแมนนะครับผมแต่ หลังจากที่ดูอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์มหาภัยสมภพคิดจบเนี่ยก็บอกเลยว่าไม่ได้ 1 ไม่คุยวันนี้ไม่ได้ 2 จบแบบนี้ไม่ได้ <laughs> อย่างนี้ไม่เรียกว่าจบนะครับ ใครที่ดูแล้วก็จะทราบนะครับผมนะฮะเรียกได้ว่าพีคนะครับผมเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็มีอะไรนะครับผมเรียกได้ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือโอเคเราเดาถูกอ่ะเราอาจจะรู้สึกดี แต่นั่นมันคือเหมือนการ spoil ในทางอ้อมการที่เราเดาอะไรแล้วมันไม่ตรงอ่ะผม happy กว่านะหลายๆครั้งที่ผมทำอ่ะนะครับผมเพราะว่าเราจะได้แบบว้าวไงนะอย่างเช่นตอนจบอันเนี้ย โอเคผมก็กึ่งๆคิดไว้แหละว่ามันน่าจะเป็นประมาณนี้แต่ก็อย่างที่บอกไงเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มันก็มีอะไรนะครับผมแล้วก็เรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันเนี้ยมันมีความเกี่ยวข้องกับ end credit ของภาคนี้ด้วยก็คือเรื่องของโลกที่คาดเดาไม่ได้นี่แหละ นะฮะส่วนจะเป็นอะไรยังไงก็เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับผม ด้วยความที่ตอนเนี้ยความสามารถของทาทารัสที่เราเห็นกันก็คือสามารถย้อนเวลาข้ามแกนเวลาข้ามมิติได้นะครับผมและการย้อนเวลาเนี่ยจะเป็นการสร้างไทม์ไลน์ใหม่ขึ้นมาเหมือนที่เซโร่พูดไว้เลยว่าต้องเพิ่มโลกที่คาดเดาไม่ได้ไว้ในประวัติศาสตร์นะครับผมซึ่งตรงนี้เองถ้าย้อนกลับไป นะฮะเราสังเกตดีๆจากซีรีส์อุลตร้าแมนที่ทำออกมาเนี่ยนะครับผมมันจะมีบางเรื่องนะฮะที่ไม่ใช่เส้นไทม์ไลน์หลักแต่อิงจากเนื้อเรื่องหลักแล้วไปอีกเส้นไทม์ไลน์หนึ่ง นะฮะเอาที่เรื่องแรกที่ฮิตในปัจจุบันก่อนเลยนะครับผมคืออุลตร้าแมนใส่เกราะ อุลตร้าแมนใส่เกราะจะอ้างอิงหลังจากจบซีรีส์อุลตร้าแมน1มาแล้วเป็นเวลา 40-50 ปีนะคือพระเอกฮายาตะนี่แก่แล้วนะแล้วก็มาเป็นศึกในรุ่นลูกรุ่นหลานที่มาใส่เกราะกันนะครับผมซึ่งระหว่างไทม์ไลน์หลังจากที่แมน1จบยาวมาจนถึงอุลตร้าแมนใส่เกราะรุ่นลูกเนี่ยระหว่างนี้บนโลกไม่มีอุลตร้าแมนคนไหนมาที่โลกต่อไม่มีสัตว์ประหลาดตัวไหนมาบุกโลกต่อโลกสงบสุขมาตลอดจนถึงเหตุการณ์ในซีรีส์อุลตร้าแมนใส่เกราะ นะครับผมซึ่งนี่ก็เป็นอีกเส้นเวลาหนึ่งหรือจะเรียกว่าอีกไทม์ไลน์หนึ่งก็ได้ นะครับผมแมนหนึ่งก็ประมาณนี้นะฮะทีนี้มาที่อีกตัวหนึ่งตัวต่อมาเลยคืออุลตร้าเซเว่น เซเว่นเนี่ย ความตั้งใจเดิมของเขาเนี่ยนะฮะจะสร้างเป็นซีรีส์ที่ stand alone ก็คือไม่อิงจากแมนหนึ่งและไม่เชื่อมโยงกับใครนะครับณเวลานู้นนะฮะเพราะถ้าใครที่ดูอุลตร้าเซเว่นจะรู้ว่าแทบไม่มีการอิงถึงแมนหนึ่งเลยเหมือนกับว่าอุลตร้าแมนคนแรกที่มาโลกคือเซเว่นนั่นคือความตั้งใจแรกของเขานะครับมีการใช้ตัวละครซ้ำอะไรยังไงนะครับผมแต่สุดท้ายนะฮะพอมาเป็นซีรีส์ต่อมาอุลตร้าแมนแจ็คเนี่ยนะกลายเป็นว่าแจ็คนี่คือซีรีส์ที่เชื่อมโยงระหว่างแมนหนึ่งกับเซเว่นต่อมาสู่แจ็คแล้วก็ต่อมาสู่ปัจจุบันนะครับผมนี่คือเส้นไทม์ไลน์หลัก และทีนี้ ย้อนกลับไปที่เซเว่นเราน่าจะรู้จักซีรีส์อุลตร้าเซเว่นเฮยุเฮเซกันนะ หรือที่เราเรียกกันว่าอุลตร้าเซเว่นอีวอลูชั่นนะครับผมมันเป็นเนื้อเรื่องของเซเว่นที่เป็น stand alone โดยไม่มีใครมาต่อเลย นะฮะเนื้อเรื่องจะเป็นของเซเว่น pure ๆที่ต่อมาในยุคเฮเซนะครับผมก็คือเป็นเซเว่นอย่างเดียวที่ไปอีกเส้นไทม์ไลน์หนึ่งเหมือนกันขณะเดียวกันก็ไม่อิงกับแมนหนึ่งไม่ได้ต่อกับแมนหนึ่งเหมือนเนื้อเรื่องนี้จะจุดเริ่มต้นที่คือเซเว่นซีรีส์เนี่ยมันจะไปจบที่ช่วงประมาณปี 2000 นะครับผม 2000 2001 เนี่ยจำไม่ได้ นะซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยก็บอกเลยว่าโอ้โหเข้มข้นและแบบ dark มากๆนะครับผมก็ตามสไตล์อุลตร้าเซเว่นเลยใครที่ดูซีรีส์ของเซเว่นอ่ะจะรู้ว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างเข้มข้นและมีความ dark เบาๆนะฮะนี่ก็คือไทม์ไลน์หนึ่งที่ไม่อ้างอิงกับใครนะครับผม แล้วทีนี้ยังมีอีกนะก็ยาวมา เลโอ80เป็นซีรีส์ต่อจากอุลตร้าแมนเมบิอุสนะ ที่ใช้ชื่อว่าอุลตร้าเซเว่น X 7X อันนี้เองก็เป็น stand alone ที่ไม่ได้อ้างอิงกับใครเหมือนกันแม้แต่ Seven Evolution ก็ตามเนื้อเรื่องมันบอกแค่ว่า ในภาคเนี้ยอุลตร้าเซเว่นปกตินี่แหละแค่เดินทางไปช่วยโลกคู่ขนานในมิติหนึ่งแค่นั้น แต่อันเนี้ยมันยังคลุมเครืออยู่นะครับผมและซึบุสามารถเอาตรงเนี้ยไปใส่ตรงไหนก็ได้จะให้มันเป็นไทม์ไลน์หลักก็ได้หรือจะให้มันเป็น stand alone ก็ได้หรือจะให้เป็นต่อจาก Seven Evolution ก็ได้นะในกรณีของ 7X นะแต่ว่าอันนี้ยังไม่มีการเฉลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันเป็นปีที่ฉลอง 40 ปีอุลตร้าเซเว่นเขาเลยสร้าง 7X ขึ้นมานะก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้ว 7X เนี่ยจะเป็นโลกไหนกันแน่นะแต่ส่วนตัวผมอยากให้เป็นโลกในไทม์ไลน์หลักนะเพราะมันต่อง่ายมากก็หลังจากเมบิอุสเซเว่นก็ไปช่วยโลกในอีกมิติหนึ่งตอนนั้นแค่นั้นเพราะว่าเราจะเห็นในเรื่องว่ามีตอนสุดท้ายอ่ะนี่ spoil นิดนึงนะคือมีแดนกับแอนนาแบบอายุมากกันแล้วก็ต่อจากเมบิอุสตรงนี้ก็ได้แต่เขาไม่ได้อ้างอิงตรงนี้ไงนะครับผมก็ต้องรอดูนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับผมในส่วนของเรื่องของอุลตร้าแมนที่อิงจากไทม์ไลน์หลักแต่เป็นอีกเส้นไทม์ไลน์หนึ่งนะฮะสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือ นี่คือโลกที่คาดเดาไม่ได้ที่ว่าหรือเปล่า เพราะว่ามันมีไทม์ไลน์เพิ่มขึ้นมาแล้วโดยฝีมือของทาทารัสไง นะซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้จริงเขาจะอิงแบบนี้จริงถ้ากับว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือ canon หมดเลยนะ canon ในฐานะโลกที่คาดเดาไม่ได้ไงนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดก่อนที่จะมีภาคมหาภัยสมภพคิดมาเนี่ยเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยคือมันไม่ใช่ canon เป็นแค่อีกเส้นไทม์ไลน์หนึ่งนะครับผมขึ้นอยู่กับซึบุเวลานี้ว่าเขาจะให้มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าซึ่งก็ต้องรอดูนะครับผม และทีนี้ถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับ End Credit <laughs> นะฮะ ที่ผมคิดไว้หลังจากดู End Credit ก็คือ พูดถึง End Credit ก่อนนะฮะหลังจากที่ดูภาคมหาภัยสมภพคิดจบนะครับผมก็กำลังแบบตอนนั้นคือกำลังแบบแค่นี้เหรออะไรเงี้ยสิ้นสุดคำว่าแค่นี้เหรอปั๊บเนี่ยก็แบบฮึ เฮ้ยอย่างนี้เลย แล้วก็ดูหลายรอบมากว่าเฮ้ย ใครที่โดนขึงและโดนเหมือนดูดพลังหรือโดนทำอะไรสักอย่างอยู่ นะครับผมแล้วที่เราเห็นน่ะ ในตาดวงตารูปร่างหน้าตาที่เราเห็นน่ะ มันเป็นเผ่าพันธุ์ประเภทเซเว่นแน่ๆจะเป็นเซเว่นหรือเปล่าหรือจะเป็นใครนะครับผมหลายคนก็เดาไปต่างๆนานาแต่ดูไม่น่าจะไม่พ้นเซเว่นกัน นะฮะเอาอย่างแรกก่อนถ้าเป็นเซเว่นโอเคทำไมต้องเป็นเซเว่น เซเว่นมีความสำคัญอะไรยังไงแล้วโดนจับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ นะครับผมช่วยแรกๆก็ยังเห็นมาช่วยพี่น้องอุลตร้าบูอยู่เลย นะฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ก็ต้องรอดูต่อไปนะฮะ อย่างที่สอง นี่คือซีโร่ จากโลกคู่ขนาน หรือจากอีกมิติหนึ่งจากโลกที่คาดเดาไม่ได้ ก็คือจะเป็นซีโร่ตอนที่เรียกว่าไงก่อนไปฝึกกับเลโออ่ะตอนนั้นนี่เขาแอบเข้าไปขโมยพลาสมาสปาร์คทาวเวอร์ ซึ่งตอนนั้นนะซีโร่ก็มีความคล้ายกับเบเลียนเหมือนกันนะคือฝักใฝ่แต่พลังและต้องการพลังที่มากกว่าอะไรอย่างนี้บวกกับตอนนั้นเขายังไม่รู้ด้วยว่าเซเว่นเป็นพ่อนะความโดดเดี่ยวบางอย่างของเขานะครับผมก็คล้ายโทริเกียตรงนี้อีกนะฮะเหมือนจะเป็นตัวร้ายเลยนะครับผมแต่เขาเป็นคนที่ได้รับโอกาสไงในการฝึกกับเลโอแล้วก็บรรลุถึงความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยจนเป็นซีโร่ยอดเก่งในปัจจุบัน นะฮะก็ไม่แน่ทาทารัสอาจจะไปดึงซีโร่ตัวนี้มาแล้วแบบจะมาปั้นเป็นตัวร้ายในอนาคตหรือเปล่าก็ไม่รู้ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็สนุกเลยนะครับอยากรู้ว่ามุมมองของซีโร่ตอนนู้นอ่ะเป็นยังไงกันแน่แต่เท่าที่เราดูอ่ะตอนโดนขึงอ่ะเราไม่เห็น symbol อีกอย่างหนึ่งที่จะชัดคือ Color Timer นะเพราะซีโร่มันมี Color Timer นะมันไม่ได้มีแต่ปุ่มบนหน้าผากนะครับผมก็ไม่รู้ว่ายังไงนะฮะ ก็ผ่านไปนะฮะ3ทิกเกอร์ นี่คือทิกเกอร์เหรอ พระเอกในซีรีส์ต่อไปเปิดมาด้วยการโดนขึงแบบนี้เนี่ยนะฮะก็ ไม่รู้ดิถ้าเกิดเป็นทิกเกอร์เนี่ยมันดูมีความอิงเป็นเซเว่นเยอะมาก เกี่ยวอะไรกันหรือเป็นแค่เผ่าเดียวกับเซเว่นอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะซึ่งก็ไม่แน่เป็นได้เหมือนกันเพราะว่ามันเคยมีเหมือนกันคืออุลตร้ากาแล็กซี่ไฟภาคของออฟอะนะหรืออุลตร้าไฟออฟอะในตอนสุดท้ายที่มีอุลตร้าแมนจีดมาเซอร์ไพรส์นะแต่นั้นมันชัดเจนไงว่าเป็นจีดนะแต่อันเนี้ยมันเห็นแค่เงาแล้วก็ลูกตากับปุ่ม Color Timer บนหน้าผากนะฮะมันดูทรงเป็นเซเว่นชัดๆเลยนะฮะก็ผ่านไปก่อนนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้โหดใช้ได้ แม่ซีโร่ โอเคเราดูเหมือนกับว่าจะเป็นผู้ชายแต่อาจจะมีหักมุมหรืออะไรก็ได้ว่านะฮะแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะเท่ากับว่า <laughs> ตระกูลเซเว่นเป็นเผ่าเดียวกันหมดเลยเหรอนะฮะเป็นเผ่าประเภทเดียวกันหมดเลยเหรอนะครับผมเพราะว่า มีจุดสังเกตอย่างหนึ่งตอนที่เงยหน้าขึ้นมาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาตรงส่วนหัวมันดูไม่มี eye slugger 2หูเซเว่นจริงๆมันจะเล็กกว่านี้มากผมสังเกตเห็นตรงใบหูอ่ะมันดูใหญ่ มันดูไม่ใช่เซเว่นอ่ะ นะดูจะเป็นใครก็ไม่รู้จริงๆนะครับผมเป็นซีโร่จากโลกคู่ขนานเป็นแม่ซีโร่หรือเป็นใครก็แล้วแต่อันนี้ไม่รู้แต่ที่แน่ๆน่าจะเป็นประเภทเดียวกับเซเว่น หรือ อันสุดท้ายนี่ที่ผมคาดคิดไว้และพูดเกิดมาตั้งแต่ตอนแรกนะ มันคือเซเว่นนั่นแหละแต่เป็นเซเว่นจากไทม์ไลน์เฮเซ อย่างที่บอกถ้าเขาอิงจากเส้นเวลาเซเว่นที่เป็นเส้นเวลาแยกอ่ะนะฮะเป็นโลกที่คาดเดาไม่ได้อ่ะแล้วด้วยความเป็นทาร์ทารัสมันสามารถโดดไปโดดมาแบบนี้ได้อ่ะมันจะดึงเซเว่นตัวนั้นมาก็ไม่ใช่เรื่องแปลก และด้วยความที่เนื้อเรื่องของเซเว่น Evolution หรือยุคเฮเซเนี่ยมันมีความ dark และแบบบางภาคอ่ะเซเว่นถึงขั้นโดนขับไล่ออกจากดาวอุลตร้าเลยนะโดนขับไล่และโดนขังไว้ในหินในที่ใดที่หนึ่งอ่ะเพราะทำผิดกฎไงประมาณว่าไปช่วยโลกโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตอ่ะนะนี่คือที่ผมได้ยินมานะฉะนั้นความ dark ความเร็วตรงนี้จะมาสานต่อที่ภาคนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยโดนจับขึงไว้แบบนั้นนะครับผมก็ไม่แน่ หรือไปไปมาถ้าเป็นทริกเกอร์จริงๆนี่ก็งงแล้วก็ peak เหมือนกันนะคือเป็นประเภทนี้เลยเหรอนะครับผมหรือที่เห็นน่ะ พอเปิดเผยดีไซน์ออกมาชัดๆจริงๆอ่ะอาจจะไม่ใช่เซเว่นก็ได้นะแค่มีตากับ Color Timer บนหน้าผากเหมือนแต่ที่แน่ๆเราไม่เห็น Color Timer ตรงหน้าอกนะครับผม และพูดถึง Color Timer ตรงจุดเนี่ยก็น่าสนใจอย่างหนึ่ง หรือว่านี่คือขั้นตอนการวิวัฒนาการหรือว่าขั้นตอนการกลายร่างหรือเปล่าแต่ดูเป็นขั้นตอนที่โหดมากๆกันนะไม่ใช่การวิวัฒนาการ นะฮะไม่รู้ว่าการที่ทาร์ทารัสเอาเบเล่กับโทเลเกียไปเป็นพวกแบบนั้นน่ะสุดท้ายเขาก็จะโดนแบบนั้นด้วยหรือเปล่านะครับผมคือเอา Color Timer ออกแล้วก็ให้วิวัฒนาการเป็นเผ่า Absolutian เต็มตัวนะครับผมแล้วทีนี้ในภาพอ่ะก็มีหลายๆคนมโนไว้น่าสนใจมากว่าในภาพที่เห็นน่ะ คนที่เขาเยอะคนที่มีเขาอ่ะคือเคนส่วนคนที่เป็นผู้หญิงคือยูเลียนที่โดนจับไป ส่วนอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างซ้ายคือไอ้ตัวที่โดนขึงอยู่นี่แหละนะตัวที่เป็นเงาสีฟ้าๆนะครับผมก็ครบเลยนะฮะหรืออีกตัวหนึ่งเงาสีฟ้านี่หลายคนก็มโนไปอีกตัวนะว่าจะเป็นคิง นะครับผมก็เป็นไปได้ถ้าการวิวัฒน์นี้มันเป็นความจริงอะนะก็อิงจากที่โดนขึงนั่นด้วยนะครับผมแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าที่โดนขึงนั่นน่ะคือโดนแบบโดนอะไรอยู่กันแน่ นะฮะแต่ถ้าอ้างอิงแบบนี้จริงนะ การคาดเดาส่วนตัวของผมนะผมมองอย่างนี้ จากภาพนี้นะโอเคทาร์ทารัสเราเห็นชัดเจนไปแล้วไอ้เงา3ตัวที่เหลืออิงจากสีเลยนะตัวบนสุดอะดีไม่ดีอาจจะเป็นเบเลียนส่วนตัวที่มองข้างๆที่เงาเป็นสีฟ้านั่นน่ะคือโทเลเกียส่วนตัวที่เป็นเงาสีม่วงผู้หญิงน่ะเป็นไปได้2ตัวคือยูเลียนกับคามิล่า คามิล่านี่ผมก็อ้างอิงจากการที่ซีรีส์ทิกเกอร์มันจะมีเรื่องของทีก้าเข้ามาเกี่ยวถูกป่ะตัวนี้ก็เป็นไปได้ เพราะดีไซน์คามิล่านี่ก็มีความคล้ายกับอุลตร้าแมนอยู่แล้วเหมือนกันนะครับผมถ้าจะเป็นยูเลียนก็หมายความว่าบทบาทต่อจากนี้ไปยูเลียนจะกลายเป็นเผ่า Absolutian หรือแบบคือทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยอะตัวที่เคยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ที่เราคุ้นเคยจะเปลี่ยนไปหมดเลยเหรอนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเป็นแบบนี้มันก็เป็นการกล้าเล่นที่แบบ โอ้โหเหมือนกัน นะครับผมก็รอดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอุ้ยเนี่ยนะฮะคาดเดาไม่ถูกแล้วยิ่งเดาก็ยิ่งขนลุกอะนะก็ถ้ามันตรงก็โอเคแต่ถ้ามันไม่ตรงแล้วมีอะไรที่พีคหรือว้าวกว่านี้ก็ดีนะครับผมจะได้ดูและจะลุ้นตามกันไปว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะฮะก็รอติดตามมาให้ดีนะครับผมกับการ Go Beyond ครั้งนี้นะกับ Ultra Galaxy Fight ภาคหน้าหรือดีไม่ดีอาจจะเร็วกว่านั้นเป็นทริกเกอร์เนี่ยน่าจะมีการอ้างอิงตรงส่วนนี้อยู่นะครับผมก็รอดูกันต่อไป นะฮะอ่ะใครคิดเห็นยังไงนะครับผมใครมีทฤษฎีที่มันนอกเหนือจากนี้หรือผมลืมเรื่องซีรีส์อุลตร้าแมนที่มีอีกเส้นไทม์ไลน์หนึ่งเรื่องไหนไปก็บอกได้ก็มีมากกว่านี้หรือเปล่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะที่พูดมาก็เท่าที่จำได้นี่แหละนะครับผมก็มาคอมเมนต์คุยกันได้ตามสไตล์พวกเราเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะที่ติดตามตั้งต้นจนจบนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ take care ถ้าใครชอบใจไปกดไลค์เพจนะครับเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ